สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางดับหลักร้อยว่าซั่นดับหลักร้อยแนวทางของแอดเวียงพิงเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าดับสี่ว่าซั่นพี่น้องสำหรับผู้ใด มักแนวทางเลขดับแอดเวียงพิงก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมาหลายๆอาจารย์เนาะ เจ้าภาษีพยายามหาลงให้อยู่เนาะบางอาจารย์มันก็ยังบ่ทันมาเนาะจ้ะแต่ว่าบางอาจารย์ก็ลงให้แล้วเดี๋ยวเอามาลงให้อีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าคันเห็นยายไพเอาลงมาอีกรอบนึงก็แสดงว่าเพิ่นขอมาเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สรุปสองตัวล่างแนวทางของแอดนำข้างเนาะพี่น้องเนาะแอดนำข้างเราสรุปสองตัวล่างมาอยู่ที่สองเจ็ด สามเจ็ด สองแปดและสามแปดพี่น้องอ่ากันหนึ่งสี่พร้อมเด้อพี่น้องจากแนวทางของแอดนำข้างเนาะค่ะมากระจวดจาดน้ำพลโหลดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเมื่อเบิงพี่น้องเพิ่นสรุปมากงวดที่แล้วของเพิ่นเข่าตรงเลยได้พี่น้องหกสองเนาะจ้าแนวทางของละออนเหนือเนาะค่ะ มาเบิงแนวทางล่างเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าแปดสี่ สี่ศูนย์ สามศูนย์ เก้าศูนย์และห้าเก้า มักสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเพราะว่ามันตรงกันกับเลขยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขวันเกิดเอ่อเลขพศเกิดอายุลูกพศเกิดลูกสาวเนาะพี่น้อง มักสี่ศูนย์เนาะค่ะ คันมากกันจวดจาดเนาะพี่น้องแต่ว่าอันแน่นอนล่ะพี่น้องค่ะอันแน่นอนเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแนวทางเทิงเพิ่นได้บานพี่น้อง พามาเบิ่งแนวทางล่างแล้วบานแนวทางเทิงเพิ่นได้บานพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าข้างเทิงหกหกสอง หกหนึ่งสอง หกสองสอง สองตัวอยู่ที่หกสอง หนึ่งสอง สองสอง หกเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด ล่องหกหกกว่าสั่นพี่น้องอันนี้คือแนวทางของละอ่อนเหนือนะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางเทิงเพิ่นเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมังกรทะยานฟ้าว่าสั่นพี่น้องมังกรทะยานฟ้างวดนี้เพิ่นเด่นสี่ลาง แต่ว่ามาเบิ่งงวดที่แล้วเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเข้าตรงเลยเด้พี่น้อง เข้าหกสองตรงเลยเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นเด่นสี่ลางอ่าเพิ่นบอกว่า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก ห้า อ่า แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ และเก้าหก มังกรทะยานฟ้าเด่นสี่ลางเด้อพี่น้องคะเด่นตัวเดียวกันกับยายไผ่เลยยายไผ่เด่นบนลางสี่เนาะค่ะสำหรับผู้ใดมักแนวทางมังกรทะยานฟ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพหวยชุมแพงวดที่แล้วโตเน้นบ่เข้าเนาะพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นเน้นสี่เก้าแต่ว่ามาตัวรองตัวสามศูนย์เนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งแปด หนึ่งเก้า ศูนย์แปดและศูนย์เก้าอันนี้คือแนวทางหวยชุมแพมักกะจวดน้ำเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้นะพี่น้องถามหาหลายมาแล้วพี่น้อง แนวทางเด่นบนเด่นล่างตัวเดียวของอาจารย์คมนี่เขาดีพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นหัดเฮ็ดมาเอ่อเพิ่นเฮ็ดมางวดแรกคือออกหกศูนย์ห้างวดที่สองเพิ่นให้สามมาหาสามศูนย์เอ่อเพิ่นให้สามเนาะพี่น้องมาหาสามศูนย์มามาสามเนาะพี่น้องมาตามต่องวดที่สามสิเดินดีบ่เนาะจ้ะเนาะเอ่อว่างวดที่สามจะเดินดีบ่เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าศูนย์แนวทางเทิงเนาะค่ะเนาะศูนย์ว่าซั่นพี่น้องเอาขั้นมักกะจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางของอันแนวทางของอาจารย์คมเนาะพี่น้องเอาขั้นมักกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเซียนอัศนีว่าซั่นมาเบิ่งพี่น้องบ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะเนาะเซียนอัศนีบอกว่าอ่าสามสิบเอ็ดกคหกหกเด่นบนอยู่ที่แปดว่าซั่นเพิ่นให้มาสองตัวอยู่ที่หนึ่งแปด สองแปด สามแปดข้างล่างเด่นสาม สามห้า สามแปดและสามเก้าชุดพิเศษเพิ่นสามเก้าว่าซั่นสามเก้านี่นะจะมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างอันนี้คือแนวทางของเซียนอัศนีเนาะพี่น้องเนาะเอามักจังจวดน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางมาเบิงค่ะ เป็นแนวทางของหนุ่มเชียงใหม่เนาะค่ะ อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ เลขคำนวณใหม่เอ่อเพิ่นบอกว่า ศูนย์หกสาม เก้า ห้าศูนย์ และ เก้าหนึ่งว่าสั่นอ้าวเป็นเพียงแค่แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นว่าสั่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนล่างแนวทางของเมจิพารวยเนาะค่ะงวดที่แล้วเข่าอ่าสามศูนย์เนาะพี่น้องหกมาล่างเนาะจ้ะเลขเด่นบนล่างเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เด่นบนล่างสองหนึ่งเจ็ดหกลองจับเบิ่งค่ะพี่น้องคะงวดงวดก่อนนู้นก็มาศูนย์ห้าข้างถึงศูนย์ห้าหนึ่งหกความเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะพี่น้องงวดนี้สองหนึ่งเจ็ดหกตัวไหนจะมาสิมาบนหรือมาล่างเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของเณรแก้วเณรแก้วบอกว่ามาตัวจ้าว่าสั่นพี่น้องเด่นหกกับเจ็ดเนาะจ้าเณรแก้วว่าเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นเน้นอยู่ที่หกสาม เจ็ดสาม หกสี่ เจ็ดสี่และเจ็ดห้าตัวรองอยู่ที่หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกห้า หกแปดและเจ็ดเก้าอันนี้คือแนวทางของเณรแก้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งแนวทางเพิ่นชุดเน้นเนาะจ้าเนาะเน้นเน้นคือสาม หก เจ็ด เก้าและหก สี่ข้างเทิงเด่นหกกับเจ็ดข้างล่างเด่นสามกับแปดว่าซั่นพี่น้องจากแนวทางเณรแก้วจ้าว่าซั่นพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเป็นแนวสิบเลขสวยงามงวดวันที่สามสิบเอ็ดทับเจ็ดทับหกหกว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าสามโตเทิงมังกรทะยานฟ้าค่ะเพิ่นบอกว่าเด่นบนสี่งวดนี้มังกรทะยานฟ้าเด่นบนสี่ละอ่าเด่นบนสี่ล่างสี่เนาะพี่น้องสี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่งห้า สองสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่ง สองสี่ห้า สองสี่หกและสองสามห้าเนาะจ้ะมังกรทะยานฟ้าสำหรับผู้ใดมักแนวทางมังกรทะยานฟ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมีมีเอ่อเหตุผลสนับสนุนตามตามสูตรว่าซั่นพี่น้องสูตรนี้อาจมาเทิงว่าซั่นแนวทางงวดที่แล้วเพิ่นเด่นสามบนเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เด่นบนอยู่ที่ศูนย์พี่น้องจ้าอาจารย์ชนพลบอกว่าเด่นบนอยู่ที่ศูนย์เด่นบนตัวเดียวงวดนี้อาจารย์ชนพลบอกว่าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วสามงวดนี้ศูนย์ลองเบิ่งค่ะพี่น้องสูตรนี้เพิ่งจะมาแต่ว่าเด่นบนหลายโตมีอยู่แต่ว่าสูตรนี้เด่นศูนย์มีมีเหตุผลสนับสนุนตามสูตรว่าซั่นพี่น้องจ้าสูตรนี้อาจสิมาบนศูนย์ว่าซั่นพี่น้องงวดนี้ศูนย์มาแห้งกะเทิงมาแห้งคือเก่าพี่น้องข้างเทิงเนาะบ่ว่าเทิงว่าลางเนาะพี่น้องเนาะศูนย์มาแรงเหมือนเดิมเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไพ่แก้วเนาะอาจารย์ไพ่แก้วบอกว่าวิ่งแปดกับเจ็ดเนาะจ้ะหนึ่งแปดสาม หนึ่งเจ็ดสองข้างเทิงแปดสามและเจ็ดสองว่าสั่นพี่น้องจ้าฟันสูงข้างเทิงว่าสั่นอ่าฟันต่ำอ่าสี่กับสามว่าสั่นพี่น้องแปดสี่และสี่เออแปดสามและสี่เก้าอันนี้คือแนวทางของอาจารย์ไพ่แก้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นรัฐบาลตัวเดียวแนวทางของลุงนินเนาะค่ะลุงนินเนาะให้มางวดที่แล้วอ่างวดที่แล้วเพิ่นให้สามเนาะพี่น้องเนาะให้สามให้สามเนาะจ้ะเนาะ งวดนี้เราบอกว่าเลขสิมาหาศูนย์อีหลีติพี่น้อง เมื่อกี้อาจารย์ชนพลไหมาศูนย์เนาะจ้ะอันนี้ลุงนินไหมาหาเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรผู้ใดมักหาศูนย์ก็จวดจาดไว้เด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับลาง หลับล่างแนวทางของอาจารย์ มงคลเนาะค่ะคำเตือนกองฉลากไม่มีเลขดับ แต่ว่าเพิ่นดับลางมาหกกับเก้างวดที่แล้วดับสามกับ ดับสามกับแปด มาหกสองเนาะจ้ะงวดนี้หกกับเก้าบ่มาลางว่าซั่นพี่น้อง เอ้าตัวใดว่าไปตามสูตร แต่ว่าเพิ่นเตือนว่ากองฉลากบ่มีเลขดับเนาะพี่น้องเนาะคันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพน แอดแพนยายไพ่เห็นเขาดีทั้งตำลาวตำไทยพี่น้อง ก็เลยเอามาให้เบิงมาเบิงค่ะ อ่า เพิ่นให้มาเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าข้างเทิง ข้างเทิงเพิ่นบอกว่าหนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสี่หนึ่งข้างล่าง สองสาม สองห้า ฟัน ฟันบนหนึ่งก็หา ฟันหาข้างล่างฟันสองว่าสั่นสองติดดับอาจารย์ชนพลเนาะพี่น้องผู้ใดว่าผู้ใดมักสองก็จวดจาดได้คือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเฮาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดอาร์ตเนาะพี่น้องเนาะเอ่อแอดอาร์ตให้มาสูตรนี่มาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างเด้อพี่น้อง รัฐบาลไทยมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วแอดอาร์ตเขาหยังแอดอาร์ตเด่นสองกับสาม เข่าหกสองข้างล่างเนาะจ้ะงวดนี้ยกแปดกับเจ็ดว่าสั่นเพิ่นบอกว่าสองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสอง แปดเจ็ดเจ็ดแปดมีสามคู่เท่านั้นพี่น้องจ๋ามาได้ทั้งเทิงทั้งล่างเนาะค่ะสองเจ็ดสองแปดและแปดเจ็ด เอาไปจวดข้างเทิงได้พี่น้อง เพราะว่าข้างล่างติดดับ ติดดับหลายแห้งเนาะพี่น้องเนาะติดดับหลายแห้ง ข้างมักกะจวดจ้าได้คือเก่าละวะเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนเด้อจ้าว่าจ้าใดที่ยายไพ่บอกบ่ม่วนเลยยายไพ่อ่านตัวเลขผิดพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า